ก็ขอเจริญพรนะ นักปฏิบัติธรรม นะพร้อมกับสาธุชนนะทุกคนทุกท่าน ผู้ที่สนใจนะใครศึกษาธรรมะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้นั่งตามสบาย นะ ต่อไปเนี่ยก็ นะฟังบรรยายธรรมะ นะเพื่อทำให้จิตนี่มันสะอาด เหตุใดจิตมันจะสะอาด นะมันก็ต้องมีการ นะนำสิ่งสกปรก นะที่อยู่ภายในจิตใจของพวกเรานี่ออกไป โดยอาศัยความฉลาด โดยอาศัยพลังสติ พลังของศีลพลังของปัญญา พลังของสมาธิ ในการกำจัดนะสิ่งสกปรกนะ ที่มันอยู่ในจิตใจนี่ออกไป เวลาจิตเนี่ยมันกระทบกับ นะสิ่งที่มันเห็น สิ่งที่มันรับรู้เนี่ย นะมันก็จะเศร้าหมอง เหมือนกับเวลาเอาหูเนี่ย ไปกระทบกับคำพูด นะของคนนะ นะสิ่งที่เขาปรุงแต่งออกมาจากจิตที่สกปรก เวลาเขาเอาหู นะไปได้ยินไปได้ฟังเรื่องราวที่มันบ่ชอบใจ นะจิตของพวกเรามันก็สกปรกตามไปด้วย เหตุจังใดล่ะนะจิตของเรามันจะขับมาสะอาด มันก็ต้องซักต้องล้างออก ล้างด้วยปัญญา นะในคราวใดก็ตามนะ ที่เราไปหลงกับของสมมุติ หลงกับหลงกับของที่เขาปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ย พวกเราก็จะทุกข์ นะแต่ในเกิดในคราวใดก็ตาม นะพวกเราบ่หลง เออ พวกเราก็จะบ่ทุกข์ กลับก็จะมองเห็นสิ่งที่มันปรากฏ นะสิ่งที่สมมุติขึ้นนั่นนะเออเป็นแค่ สิ่งที่มันปรากฏเท่านั้น คือสิ่งที่มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป บ่ให้ความสำคัญบ่จริงจังกับมัน เออมันก็บ่มีอิทธิพลกับเฮานะ เหมือนกับคำพูดเนี่ย คำพูดคันเฮาไปสนใจไปยึดไปถือ มันก็ทะเลาะกันมันก็วุ่นวายกันมาได้ นะแต่ถ้าเกิดว่าเราบ่ถือ เรามอง เห็นคนที่พูดอยู่นะ เป็นคนนะบ่สมประกอบ เป็นคนที่จิตนะวิตถารไปละ จิตมันบ่ดีแล้วมันบ่สามารถ รู้การกระทำของตัวเองได้ มองเป็นคนบ้าไป ไผไปซ่าคนบ้าคนนั้นก็เป็นคนโง่ นี่ ถ้าเราฝึกมองจังซี่จิตเราก็บ่มีปัญหา บ่มีเรื่อง แต่เราก็บ่ได้รังเกียจเขานะ กลับสงสารเขาอีกโอ้เขานี่ทุกข์นะ ทุกข์เพราะความบ่ฉลาด ยิ่งเขาหลงสมมุติ เขาก็ทุกข์เพราะกับสมมุติเขานั่นแหละ ไอ้พวกเราเนี่ยเป็นผู้ตื่นละ อุตส่าห์ได้ยินคำสอนของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ พระนามขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ ได้ขึ้นชื่อว่าพุทโธ แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน บัดนี้เฮาตื่นขึ้นมาแล้ว นะตื่นขึ้นมารู้ความจริงแล้วว่าของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเป็นของสมมุติ จงดูตัวอย่างท่านพระพาหิยะนะ ท่านได้รู้ความจริงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันสมมุติขึ้น โดย นะอาศัย คำพูดคำตัดขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยกระตุ้น ให้เกิดปัญญารู้เท่าทัน กองของสังขาร โดยมีคำว่าพาหิยะ เห็นหยังสักแต่ว่าเห็น เอาโยมลองเอาไปใส่ที่ละ ได้ยินสักแต่ว่ายิน นะรู้สักแต่ว่ารู้ นะ บ่ต้องอธิบายเขานะ มันเป็นแค่ นะคำที่ปรุงขึ้นมาจากนั้น เป็นของสมมุติเนี่ย เหมือนกับมีคนเจ๊กคนจีนคนฝรั่งต่างชาติ เขามาด่าโยมนะ ด่าโยมเป็นม้านะเออด่าโยมเป็นควายเนาะเออแต่โยมบ่รู้ความหมาย เนี่ยถามว่าโยมทุกข์บ่ล่ะ ยิ้มเซ้ยเออบ่ทุกข์นะ แต่ในคราวใดก็ตามนะโยมไปรู้ความหมาย เอาเขาด่าฉันนี่ว่า เออ ทำหน้านิ้วคิ้วขมวด เว้าอีหยังบ่รู้แต่รู้แน่ๆคือด่าละ เออ ด่าเขาก็ ทุกข์แล้วบัดนี้รู้ว่าเขาด่า เหมือนกับครูบาเนี่ยถือ คนเขมรด่านะ เออไปเฮ็ดงานอยู่ บริษัทนะ เขาด่าเป็นภาษาเขมรนะครูบาฟังบ่รู้เรื่องครูบาก็เซย ด่าด่ามาโลดเลือดดังกูบ่ออกดอก อยากด่าด่ามาติล่ะ คันบ่ขาดด่า กูบ่สนใจอ่ะ บ่สนใจเฉยสุดท้ายเขาก็หยุดด่าของเขาเอง เหมือนกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ พระนางมาคันติยานะ เป็น มเหสีของพระเจ้าอุเทน นะ กิจสร้างพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าว่าตำหนิติเตียนเธอว่า ร่างกายของเธอเนี่ยเต็มไปด้วยมูด เต็มไปด้วยคูดเต็มไปด้วยสิ่งสกปรก เต็มไปด้วยอุจจาระปัสสาวะ ของเหม็นของเน่า ไหลเข้าไหลออกจากร่างกายของเธอเราบ่ชอบใจ เราบ่พึงจะแตะต้องร่างกายของเธอแม้ด้วยปลายเท้าของเรา เพียงแค่บอกแค่นั้นแหละ สองสามีพ่อกับแม่ของมั่งมาคันติยะเนี่ย ก็คือพราหมณ์มาคันติยะกับนางพราหมณีเนี่ย บรรลุเป็นอนาคามี เห็นตามความเป็นจริงสิ่งที่มันปรากฏในร่างกาย ส่วนนางมาคันติยาเนี่ยผูกอาฆาตผูกเวร พ่อกับแม่เป็นอนาคา ส่วนลูกเป็นเป็นอีหยังล่ะ เป็นคนที่จองเวรจองกรรมพระพุทธเจ้า ผูกอาฆาตพยาบาทไว้ว่า คอยเถอะนะสักมือหนึ่งนะฉันมีกำลังมีอำนาจ ฉันจะตามเบียดเบียนขึ้น เหมือนกับพระพุทธเจ้าเบียดเบียนฉันด้วยคำพูดนี่แหละ นี่ผูกอาฆาตไว้ผูกเวรไว้ สุดท้ายนางก็ได้เป็น มเหสีของพระเจ้าอุเทน พระพุทธเจ้าไป นะเมืองนั้น นางก็จ้างคนด่าพระพุทธเจ้า ตั้งเจ็ดวันนะเออไอ้คนที่ด่านะเขาก็ด่าเศร้าด่าแรงนะด่าพัดเปลี่ยนกันไปด่า ด่าไปด่ามามันก็ขาดด่ามันเบิดคำสีด่า ด่าจังได๋พระพุทธเจ้าก็ซื่อๆอยู่ พระพุทธเจ้าบ่ตอบโต้นะพระพุทธเจ้านิ่ง ของสมมุติ เขาด่าเขาก็ทุกข์เองอ่ะ เออเหมือนกับเสียงเหมือนกับพลังงานเนี่ย นะด่ามากๆพูดมากๆนะเสียงของเขาก็เบิด ความทุกข์ความลำบากก็เกิดขึ้นกับเขาเอง เราว่าต้องเฮ็ดอีหยัง แต่ว่าคนที่นะสติปัญญายังหน่อย นะจิตใจยังหวั่นไหวยังอ่อนอยู่ เหมือนกับพระอานนท์เนี่ย พระอานนท์เป็นแค่พระโสดาบันนะ เนะโอ้ยทนฟังบ่ได้ จะเข้าไปเฮ็ดอีหยังให้แน่เนาะจะไปเครียดไปขมอีหยังให้เฮากระดอกกระเดีย คือด่าเฮากระดอกกระเดียแท้เออ นะกราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะบอกว่าพระองค์นิมนต์ไปประเทศอื่นเถอะไปเมืองบ้านเมืองอื่นเถอะ อยู่นี่เขาด่าข้าโพด นะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถามว่าอานนท์ ถ้าไปตรงใดเขาด่าอีกล่ะเขาก็ย้ายไปบ่อนใหม่อีก นะคันเขาด่าอีกล่ะก็ย้ายไปเรื่อยๆ อานนท์ ถ้าเกิดเขาด่าเขาก็จะย้ายไปบ่มีที่สิ้นสุดติล่ะ อานนท์เขาจะใส่ขันติ นี่คือความอดทนอดกลั้น เสียงด่านั้นจะระงับภายในเจ็ดวัน จงทนฟังเอาเถิด จงมีขันติเถิด ปล่อยให้เขาด่าอย่าตอบโต้ อย่าให้จิตเศร้าหมองประคองตั้งจิตให้ตั้งมั่น สุดท้ายก็พอครบเจ็ดวันเขาก็เศร้าด่านะมันขานด่าเนี่ย ด่าเจ็ดมื้อเจ็ดคืนแล้วโอ้คุ้มแล้วล่ะกับค่าแรง กับค่าจ้างที่นั่ง พระนางมาคันติยาเนี่ยจ้างนะ ทำเขาทำงานรับจ้างด่านะเขาก็ด่าไป ไอ้คนด่าน่ะก็ เป็นบาปเป็นกรรมไป นี่ เห็นบ่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ทรง นะแสดงเป็นตัวอย่างเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าเออ เวลาเจอผัสสะนะเจอการกระทบ นะพระองค์รู้เนื้อรู้ตัวของพระองค์นะ สอนพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ให้เห็นตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของสมมติ ถ้าเฮาบ่หลงสมมติเฮาก็บ่ทุกข์ ในคราวใดก็ตามเรามักหลงสมมติ หลงว่าเขาด่าฉันฉันเป็นคนถูกด่า หลงว่ามีเขามีเราเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเนี่ย ทุกข์มันก็เกิดขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดโยมรู้นะรู้ตัวว่าตัวของตัวก็ยังบ่มี เวลาถูกด่าไผเป็นคนถูกด่า นั่งหลับตาภาวนาลงไป เนี่ยนั่งกรรมฐานเนี่ย เล่าอยู่ตรงไหนไผเป็นคนถูกด่า คำด่าเอาไปเก็บไว้ตรงไหน เออบ่มี มันมีแต่อุปทานขันธ์มีแต่ว่าฉันละฉันละสร้างกันขึ้นมา เออ นะการกระทำต่างๆเนี่ย เขาจะเฮ็ดสิ่งดีก็ตามเขาเฮ็ดสิ่งบ่ดีก็ตามเนี่ยมันดับหมดแล้ว ไอ้ที่โยมที่ยังบ่ยอมดับที่ยังบ่ยอมจบนะ ก็คืออุปทานขันธ์ ที่อยู่ในจิตใจของเราต่างหาก ถ้าโยมไม่เห็นอุปทานขันธ์ที่อยู่ในใจของโยมนะโยมบ่ทุกข์ดอก จังได๋ก็บ่ทุกข์โยม ต่อให้มีคนมาด่าโยมโยมบ่หลงสมมุติโยมบ่ทุกข์นะ เออแต่โยมบ่บ่บ่ไปให้ความสำคัญของเขา เออ เหมือนกับมีคนมาด่าเนี่ยมองเป็นขี้หมาก้อนนึงเนี่ย น่ารังเกียจเหม็น หรือมองเป็นขี้ไก่โป่งสิ เนี่ยมองเป็นขี้ไก่เนี่ยโอ้ย ขี้ไก่โป่เนี่ยเหม็น บ่เข้าใกล้บ่สนใจหลีกบ่สนใจเลย สุดท้ายคำพูดนั้นก็บ่มีอิทธิพล เขาดิ้นของเขาเขาก็ทุกข์ของเขาเองนะ อย่าลืมนะไอ้คนที่ด่าเนี่ย เป็นคนที่จุดไฟก่อนนะ ไฟคือโทสะนี่มันเผาเขาก่อนนะเผาใจเขาก่อน เผาจนว่าอยู่ซื่อๆบ่ได้นะต้องเอ่ยวาจาออกมานะ ต้องเปล่งคำพูดออกมาด่าคนนั้นด่าคนนี้เนี่ยเขาทุกข์แล้วนั่นน่ะ ไฟตัวนี้มัน ล่ามเลียมาจากนรก ไม่ว่าจะเป็นนักบวชเป็น ชาวฤหัสถ์ชาวบ้านเนี่ยถ้าเกิดด่ากันเนี่ย นรกบ่ได้เลือก บ่ได้เลือกว่าคุณเป็นชีเธอเป็นพระ ด่าลงไปแล้วเนี่ยคุณจะบ่ตกนรกนะเสมอกันหมด บางครั้งนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อวีระเนี่ย เคยเทศน์ให้ฟังว่าพระกับโยมนี่เสมอกัน เสมอกันตรงใดเสมอกันตรงยังมีกิเลส ถ้าเบิดกิเลสแล้วบ่เสมอแล้วแตกต่างกันแล้ว เหมือนกับอรหังเนี่ยพระอรหังเนี่ยแปลว่าผู้ห่างไกลจากกิเลส แต่ถ้าเกิดยังมีกิเลสอยู่ก็เหมือนกันนั่นแหละ ยกตัวอย่างจากไหนยกตัวอย่างดูจาก พระเทวทัตนะ พระเทวทัตเป็นพระบวชตั้งหลายพรรษายังตกนรกเฉยเลยอ่ะ ต่างจากจากชาวบ้านอยู่บ่ซั่น ชาวบ้านที่ตั้งทำกรรมนะ ฆ่าสัตว์เบียดเบียนคนอื่นเขาเนี่ยก็ยังตกนรกเหมือนกัน พระเจ้าอชาตศัตรู นะเป็นลูกของกษัตริย์หลงเชื่อคำของพระเทวทัต นะ ทำบาปทำกุศล ฆ่า บิดาตัวเอง ฆ่ามารดาทางใจ ทางอ้อมด้วย เให้พ่อกับแม่ตรอมใจตายทรมานแม่ทางใจ ผู้ทางแม่นี่ฮ้องไห้สงสารสามี คือพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยให้ว่าซั่น สงสารผัวผัวบ่ได้กินข้าวนางก็กินบ่ได้ คิดหลาย ลูกเป็นหยังเฮ็ดกับพ่อจังซี่ เออเว้าปานใด ผู้ทางลูกไปเว้าจังซี่ผู้ทางแม่ไปเว้ากับลูก ลูกก็ให้เอาแม่นี่ไปไว้ทางใหม่ให้อยู่ในห้องบ่ให้ออกมา ผู้ทางแม่ก็เครียดน้อยใจ กินบ่ได้นอนบ่หลับสุดท้ายก็ตรอมใจตาย ฆ่าแม่หรือว่าฆ่าแม่ทางอ้อม สุดท้ายก็ต้องตกนรก เอาดูที่ล่ะ จะเป็นพระราชาเป็นพระมหากษัตริย์ ตามใดที่ยังมีกิเลส เนี่ยมีความโกรธความโลภความหลง ก็เสมอกันทั้งนั้นแหละ ไม่ได้แตกต่างกันเลย ส่วนคนบางคนนะตั้งอยู่ในศีล ตั้งอยู่ในธรรม ประพฤติอยู่ในคำสอนของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะโดยการนะพิจารณาดูว่าเออสิ่งใดที่ทำแล้วเป็นทุกข์ การกระทำใดที่ทำแล้วมีผลเป็นทุกข์ก็เว้นเสีย การกระทำใดที่ทำแล้วมีประโยชน์มีผลเป็นสุข กระทำ นี่ เหมือนกับนางวิสาขานะ นางวิสาขามหาอุบาสิกานะ แกมีศรัทธามาก ทำนุบำรุงศาสนา เลี้ยงดูข้าวปลาอาหาร ว่าจะเป็นน้ำปลานงน้ำปลาหะ อาหารข้าวหวานต่างๆจัดเตรียมให้ตลอด ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยจีวร สังฆาสบงต่างๆผ้าอาบน้ำฟอกน้ำฝน นั่งเตรียมให้เบิด นี่ ดูเอาโลดนะพระเทวทัตเนี่ยบวชตั้งหลายพรรษาบ่ได้บรรลุอีหยัง นางวิสาขาเนี่ยฟังธรรมะตั้งแต่เป็นเด็กน้อยบรรลุตอนตั้งแต่อายุเจ็ดขวบนะ บรรลุเป็นพระโสดาบันเนี่ย เห็นอยู่บ่ พอเว้าเรื่องนี้ขึ้นมาบางคนก็ว่าโอ้ยบารมีนางแก เออบารมีมันมาจากหยังล่ะ มันก็มาจากใจนั่นแหละ ใจที่มันเห็นถูกใจที่มันปฏิบัติถูก มันก็เป็นกำลังเป็นคอยเป็นตัว ช่วยส่งเสริม นี่เหมือนกับคนบางคนเนี่ยลงแรงนะ เนี่ยลงแรงตอนต้นแต่ผลบั้นปลายเนี่ย คือความสุขอ่ะ เหมือนกับการออกกำลังกายเนี่ย เออ พาร่างกายไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะเหมือนกับเด็กน้อยนักเรียนเนี่ย เอาร่างกายไปเตะฟุตบอลเอาไปเตะตะกร้อเอาไปตี อีหยังแน่นะตีบอลเล่บ่เล่นกีฬาต่างๆเนี่ย ถามว่ามันเมื่อยบ่เมื่อยนะแต่เขาก็พอใจ เขาก็สนุกสนานมีความสุขถึงร่างกายมันจะเหนื่อยเก็บแข้งเก็บขากลับไปอีก บ่หลับ นะแต่สุดท้ายผลที่ได้ตามมาก็คือร่างกายเขาเขาแข็งแรง บ่ค่อยเจ็บบ่ค่อยป่วย ไอ้ส่วนคนบางคนเนี่ยโอ้แพงร่างกาย บ่ค่อยออกกำลังกาย บ่เล่นอิหยังคาแต่เบิ่งคอมเบิ่งนั่นหาแนวมากิน สุดท้ายก็อ้วนเป็นหมู อ้วนตุ้ยนุ่ยโรคภัยก็ตามเบียดเบียน เป็นโรคความดันโรค อ้วนโรคอิหยังแน่ล่ะต่างๆตามมาโรคเบาหวานก็ตามมา สิ่งเหล่านี้มันปรากฏชัดอยู่แล้ว เห็นอยู่บ่ เหมือนกับการญาติโยมเนี่ยลงแรงลงทุน ในการ มาศึกษาธรรมะ หรือมาปฏิบัติธรรมะ นะโดย มองเห็นตามความเป็นจริงว่าเออการปฏิบัติของเราเนี่ย นะ มันคืออีหยัง การปฏิบัติเนี่ยมันเป็นสนามรบนะ เออมันเป็นสนามรบต่อการต่อสู้กับกิเลส นะที่อยู่ในใจของเรา กิเลสเนี่ยมันแสวงหาความสุขแสวงหาความใคร่ความพอใจ ยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆเวลามีสิ่งมากระทบแล้วมันเกิดความบ่พอใจมันก็แสดงอาการ ขึงขัง แสดงอาการโกรธเกรี้ยวให้เห็น ถ้าเกิดว่าตรงไหนมันพอใจก็แสดงอาการยิ้มน้อยยิ้มใหญ่พอใจยินดี ในสิ่งเหล่านั้น นี่คืออาการของกิเลส ส่วนธรรมะนั้น บ่ได้เลือกที่รักบ่ได้มักที่ชัง กลับมองเห็นมองทะลุตามความเป็นจริงว่าเออเป็นเช่นนั้นแหละเป็นเช่นนั้นเอง เออ เนี่ยก็เขาเป็นเช่นนั้นแหละ เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติธรรมเนี่ยจงดู จงศึกษาดูตรงนี้ ถ้าบ่ศึกษาดูตรงนี้จะไปดูตรงไหนล่ะ ถ้าบ่ดูใจดูกิเลสในใจจะไปดูกิเลสคนอื่นน่ะ นะมองไปไสก็มีกิเลส มองไปไสก็มีแต่ความทุกข์ดักถ่าอยู่เบื้องหน้า เฮ็ดจังไดล่ะ เนี่ยมันจะเบิดกิเลส เนี่ยมันก็ต้องมองที่ตัวเรานี่แหละ เฮ็ดจังไดความโง่เนี่ยมันจะหายไป ความโง่มันจะหายไปได้เนี่ย เนี่ยมันก็ต้องอาศัยนี่แหละการศึกษาการฟังการเรียนรู้ นะพิจารณาเห็นโดยตนเองบ้าง นะถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับการ นะอุปมาอุปไมยเหมือนกับการ นะทำกับข้าวนี่แหละ เมื่อท้องมันหิว ร่างกายมันต้องการอาหาร เฮ็ดจังใดมันจะหายหิวล่ะมันก็ต้องกิน การที่จะกินนั่นนะอาหารมันก็มีหลายชนิด อาหารที่เฮาทำขึ้นมาเองก็มี หรืออาหารที่เขาเจ้าทำไว้แล้วก็มี นะจงเลือกเฟ้นเอาอาหารที่เป็นโทษ อาหารที่มันเป็นประโยชน์ก็มี นะให้พิจารณาดู ให้เปรียบเทียบเหมือนกับการทำอาหารนี่แหละ เนี่ยบางคนเนี่ยโอ้ย คนนั้นเฮ็ดบ่ถูกปาก ทำกับข้าวบ่ถูกปากเนี่ยฉันเฮ็ดกินเองดีกว่าถูกปากฉัน ให้เปรียบเทียบเหมือนกับการปฏิบัติธรรมนี่แหละ เออฟังเทศน์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ละโอ้เทศน์บ่ถูกใจ เว้าบ่ถูกใจฉันเทศเองดีกว่า เออฉันอบรมจิตฉันเองดีกว่าเนี่ยถูกจริตนิสัยฉัน มันก็เหมือนกับการทำกับข้าวกินเองนั่นแหละ แต่อีกใครบางคนเนี่ยว่าโอ้ย การที่จะไป เฮ็ดกับข้าวกินเองเนี่ยมันลำบาก ฉันบ่เอาดอก ฉันขี้เกียจนะ เพียงแค่จะทำให้ท้องมันหายหิวเนี่ย มันมีหลายวิธีไปซื้อเขาก็ได้ มันก็เหมือนกับการฟังธรรมนี่แหละ การฟังธรรมการอ่านหนังสือตำรับตำรา ศึกษาเพื่อให้เกิด ปัญญาขึ้นมา เมื่อปัญญาเกิดขึ้นมาจิตมันก็หลุดพ้นได้ด้วยเหมือนกัน เห็นบ่มันก็เปรียบเสมือนการไปซื้อกับข้าวตามตลาดเขานะมากิน กินแล้วมันก็หายหิวเห็นบ่ นี่แหละจึงว่าครูบาจึงเอามาเปรียบเทียบให้ฟัง โยม โยมจะปฏิบัติแบบใด ปฏิบัติแบบสนองกิเลสตัณหา หรือจะปฏิบัติแบบรู้เท่าทันกิเลสตัณหา การรู้เท่าทันกองของสังขารนั้นท่านเรียกว่าปัญญานะ อาศัยรูปแบบที่ล่ะ อย่าเดินออกนอกทางที่พระเจ้าสอน มีเวลากับให้มันนั่งสมาธิ มันเจริญในศีลในธรรม ถ้าโยมปฏิบัติธรรมะอยู่ตลอดเวลานะกิเลสบ่มีทางเกิดดอกโยม แต่ในคราวใดก็ตาม โยมปล่อยจิตปล่อยใจไปกับอารมณ์ไปกับสิ่งยั่วยุภายนอก กิเลสมันก็เกิดขึ้นนะ การฟังธรรมะการปฏิบัติธรรมะเนี่ยเป็นคำฆ่ากิเลสนะ คนที่มีกิเลสนะนะเนี่ยโยมนะ เวลาฟังธรรมะเนี่ยมันเหมือนกับตกหม้อนรกเนี่ย เคยเป็นอยู่บ่ กะอ้วนกะไหว้กะอุดกะอ้วนบ่อยากฟัง อยากไปให้พ้น จิตมันบ่น้อมมาในธรรมนะ คือมันบ่รับธรรมอ่ะ ต่อให้พระเพิ่นเทศเรื่องดีเทศความจริงว่า ทุกข์มันมีเพราะมีอุปทานขันธ์ทุกข์เบิดกับเพราะเบิดอุปทานขันธ์ ต่อให้มีคนมาอธิบายหน่อยมันก็บ่อยากฟังนะ มันมีแต่อยากเกิดอยากเสพอยากสนองอารมณ์ นะแสวงหาความต้องการ อย่างเดียว นี่ ครูบาเห็นหลายรายละ คนที่จิตบ่ตั้งมั่น นะศรัทธา บ่มั่นคง ศรัทธาบ่แหวกหวั่นไหว เออ เวลาเสพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทำถือใจฉันฉันก็ว่าดี ทำบ่ถือใจฉันฉันก็บ่ศรัทธาน่ะ พระก็ส่ำหมาตัวนึงนั่นแหละ แม่นอยู่บ่โยม เอาลองไปเบิ่งที่ล่ะ ในสายตาของคนขี้เหล้าเนี่ยพระในส่ำหมาตัวนึงน่ะไปอยู่ใกล้เขาได้บ่ ไปเทศเรื่องสุราเนี่ยกินแล้วตกนรกไปว่าเขาตกนรกเนี่ย เขามีแต่สิเปาะหัวเอานั่นแหละ เห็นอยู่บ่ ชั้นใดกับชั้นเดียวกันกับคนมีกิเลสเนี่ยเขาบ่รับธรรมนะ เออ ตอนมีคนมาบอกความจริงก็ตามเนี่ยเขาบ่รับ เออ คนประเภทนี้เนี่ยต่อให้หยาดน้ำทำบุญไปหา ก็บ่มีทางเข้าถึงได้ เพราะตอนเป็นมนุษย์เนี่ยเขาปิดประตูไว้แล้ว ตอนตายไปนี่บ่ต้องพูดถึง ขนาดตอนเป็นคนเนี่ย เออยังบ่ สามารถนะรองรับเอาพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าได้ เนี่ยเหมือนกับแม่ชีเนี่ย เวลาพระเพิ่นเทศน์นี่รองรับได้ส่ำใด เออหาถ้วยหาซ้ำหากะละมัง มารองรับเอาคำเทศน์คำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ส่ำใด หรือมันเปรียบเสมือนน้ำเต็มแก้ว เทศน์ลงบันไดก็ซื่อๆอยู่ เทศน์ลงบันไดก็ออกล้นออก อืมบ่ฟัง ฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์บ่ทะเลาะกันนะ การฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะบ่พูดมากด้วย ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างบ่เบียดเบียนกัน อันนี้ย้อนมันบ่ฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถ้าแม่นเป็นภาษานั่นก็คือหัวล้านลื่นคู่ เก่งเกินพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คนที่เก่งๆก็ไปพุ่นละ ไปดิ้นในหม้อนรกพุ่นละ สมกับความเก่งของตนเอง ไอ้คนที่บ่เก่งนะคนที่เคารพนอบน้อมในคำสอนปฏิปทาของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เมื่อลงมือประพฤติปฏิบัตินะความสุขก็เกิดขึ้น เหมือนกับปฏิปทาของหลวงพ่อเนี่ยอย่าหาเรื่อง ต่อให้มีเรื่องก็อย่ามีเรื่องกับเขา อย่าหาเรื่อง เขาด่าก็อย่ามีเรื่อง อืมพอลบได้ก็ลบไป อย่าไปวุ่นวายกับคนอื่นเขาอย่าไปให้มันหลอกขึ้นมาปรุงแต่ง แล้วเฮ็ดบ่ล่ะ ผู้ใดหาเรื่องมากกูหาเรื่องกลับอ่ะ ไอ้บางคนหาเรื่องมูอยู่เบิดมือ หาเรื่องอยากบอกหาเรื่องอยากด่า หาเรื่องอยากสร้างภพสร้างชาติ คนบางคนมันแสวงหา การเกิดนะ แสวงหาภพแสวงหาชาติเนี่ย มันกับถนัดไปทางแต่คนละรูปแบบ อยู่เหมือนกับครูบาผ้าอยู่นะ มีหยังก็เฮ็ดไปเฮ็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก สุขภาพร่างกายบ่แข็งแรงก็พักผ่อน ถึงเวลาก็ออกมาทำความเพียรนะทำได้ก็ทำ เหมือนกับครูบานะ เวลา นะถ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ออกบิณฑบาต แต่เมื่อใดนะร่างกายมันบ่แข็งแรงนะเดินมากๆมันปวดหลังเนี่ยหลัง กระดูกกดลงมาทับเส้นอยู่ ด้านหลังเนี่ย ย่างว่าไดมันปวดนะนั่งก็ปวดเนี่ยมันก็ต้องพักก็ต้องหยุดนะ เห็นมั้ย จังว่าครูบาจึงเตือนนะ เราจะมีปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่แล้ว อย่าไปเฮ็ดออกนอกลู่นอกทาง คันเดินออกนอกทางนะ เช่นการพูดมาก การคุกคีด้วยหมู่คณะ นะการเฮ็ดอีหยังก็ต้องเฮ็ดเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ย มันทะเลาะกัน เคยสังเกตอยู่บ่ เคยเห็นอยู่บ่เวลาเฮ็ดหยังเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะ กิเลสมันโตบักใหญ่นึง เคยสังเกตอยู่บ่ใหญ่ม่น นะ เวลามัน อยู่จุ่มจุ่มกันนี่มันฟุ้ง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 ออกมานะเออ หาเรื่องมาเว้าละบัดนี้ บ่มีเรื่องเว้าก็เว้าพื้นคนอื่นละบัดนี้ เออเบิดเรื่องเบิดแนวเรื่องเว้าก็เว้าพื้นพระละบัดทีนี้ วิพากษ์วิจารณ์เอานะมีชีลูกนั่นพระลูกนี่ มีชีจังสั่นพระจังสี่แล้วพระบ่จังสั่นจังสี่แล้วโอ้ย นั่นเห็นบ่นั่น ปากซอบซอบพาไปหานรกแล้วนะ จังว่าครูบาก็เลยมองว่าเอ๊ะ นี่ การเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปเถอะ ถ้าจะทำก็ทำไปเถอะแต่อย่า เฮ็ดให้จิตเศร้าหมอง อย่าให้จิตมีเรื่องอย่าหาเรื่อง การอยากเฮ็ดก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว คันมันเบิดงานเฮ็ดแล้วก็คงจะสบายอยู่ดอก งานของแม่ชีก็ ที่แรกมันมีกองดินอยู่บัดนี้มันเบิดกองดินละ เสนาอาสนะก็ทำเรียบร้อยละ คันเบิดตรงนี้แล้วก็สบายละที่เหลือก็มีแต่ภาวนาล้วนๆหรือบ่หรือบ่ภาวนาก็แล้วแต่ บ่ภาวนาก็พามันดิ้นไป มันสิดิ้นไปทางใดจิตนะ หอบมันไป มันสิสั่งสั่งไปทางใด ไปพุ่นไปย่างไปพุ่นไปเฮ็ดอันนั้น ไปเฮ็ดตามมันไป กิเลสมันสั่งงานเด้ มันเหมือนกับ ควานช้างนะขึ้นขี่ข้อนะ ควานช้างที่ใจร้ายนะช้างมันเมื่อยปานใดก็ปล่อยมันพักเด้มึงไปลากไม้ไปดึงต้นไม้ เอออย่าเศร้าอย่าเฮ็ดเฮ็ดอยู่ตลอดเวลาอย่าหยุด คันควานช้างบ่ดีขึ้นขี่ข้อนะบังคับเฮ็ดบ่ถูกใจเอาค้อนน่ะสับใส่หัวช้างก็ฮ้องอยู่บ่บ่อยู่ ช้างมันฮ้องจังไดก็บ่รู้ล่ะเออเออมันเจ็บนะ แต่ปานนั้นมันก็บ่ให้พักนะ บัดนี้ไอ้ควานช้างที่ดีมีเมตตาบัดนี้ขึ้นขี่ข้อช้างนะโอ้ย เจ้าคงสิเหนื่อยไปข้อยสิพาไปอาบน้ำ อาบน้ำแล้วข้อยสิหาอ้อยหาเผือกหามันให้กิน กินแล้วเจ้าก็นอนอยู่นี่เด้อเจ้าอยู่ซื่อๆเด้อ ช้างมันก็นอนเออมีความสุขมันก็มีกำลังเห็นบ่ มันก็เหมือนกับธรรมกับกิเลสนั่นน่ะ เมื่อใดกิเลสมันขึ้นขี่ข้อขึ้นเต็งข้อแล้วโอ้ยใส่งานเฮาบ่มีวันหยุดวันหย่อน บอกให้อยู่เงียบๆบอกให้นั่งสมาธิก็บ่นั่งล่ะมันใส่งานเฮา คันนั่งแน่ก็หาว่าเฮาสิเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไป คันเดินแน่ก็ว่าแต่ปวดแข้งปวดขานี่ มัน บังคับเฮาอยู่ตลอดเวลานะกิเลสเนี่ย จึงว่าครูบาก็เลยคิดว่าเอ๊ะ เราท่านทั้งหลายเนี่ย สิหาวิธีรับมือกับ กิเลสอยู่ในใจแบบใด ปฏิปทาที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านได้สอนไว้ทุกคืน เรื่องทุกข์มีพอมีเล่าเนี่ย ทุกข์เบิดพอเบิดเล่าเรื่องละอุปทานขันธ์ เรื่องว่าเหตุจังไดมันจะบ่มีตัวตนจะบ่มีเรื่องเนี่ยให้พยายามศึกษาให้มาก เขาเป็นลูกศิษย์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จะอยู่ตรงใดก็ตาม คำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ยังก้องอยู่ในใจ บางคนบ่ได้ฟังตลอดทุกวันทุกคืนนะ ฟังแค่เพียงครั้งหนึ่งแต่ปฏิบัติจริง ปฏิบัติบ่ขาดสาย แต่ถ้าเกิดว่าคนที่บ่ฟังเนี่ย บ่ปฏิบัติเนี่ยมันก็บ่ได้แหละ จึงว่าครูบาจึงบอกว่าเนี่ย จะมีสักกี่คนที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ ส่วนมากก็เป็นพ่อกำกาเนี่ย เป็นเครื่องนึงบ่เป็นเครื่องนึง เป็นของหลวงพ่อเครื่องนึงเป็นของกิเลสเครื่องนึง เอาไปเอามาเป็นอีหยังล่ะ เป็นขี้กระปอมกาบ่เปลี่ยนสี แล้วก็สีแดงสีเขียวสีเหลือง สีเหลืองคงสิบ่มีหรอกมั้งมีแต่สีแดงจักหน่อยนั่นล่ะ พิจารณาดูเอา นะจักรจันทร์ก็เริ่มร้องดังนะโยมช่วงนี้เริ่มเทศแข่งแล้ว เห็นว่าสมควรแก่เวลานะ จะได้ขอยุติการบรรยายธรรมะไว้แค่เพียง เท่านี้ก็แล้วกันนะ